สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาชมช่องพยากรณ์919ของเราในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปในหัวข้อเรื่อง เจ้าที่ที่บ้านคุณท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ เพื่อนๆคะก่อนอื่น เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วช่วยกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งเพื่อติดตาม ช่องของเราด้วยนะคะเพื่อนๆท่านใดกดแล้วขอบคุณมากๆค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะเพื่อนๆ เพราะคลิปของเรา เป็นคลิปโดยรวมไม่ได้เจาะจงเฉพาะดวงใครคนใดคนหนึ่งค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับท่านใดเลยก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจดูดวงส่วนตัว แอดไลน์เข้ามาได้ที่ VI211980 นะคะเพื่อนๆ ค่าครูเราไม่กำหนดนะคะเพื่อนๆตามกำลังศรัทธาจ้าเพื่อนๆ งั้นเรามาดูพลังงาน 5 ใบแรกที่เป็นตัวตนของเพื่อนๆกันเลยค่ะ ตั้งจิตเป็นสมาธิไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเราต้องขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลที่คอยปกปักรักษาตัวเพื่อนๆที่เข้ามาชมช่องพยากรณ์919ของเราในวันนี้นะคะ และขอพลังแห่งครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจงมาสถิตในการพยากรณ์ในครั้งนี้ด้วยค่ะเรามาตั้งจิตสมาธิ ตั้งจิตเป็นสมาธิและเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะใบแรกไพ่หนึ่งเหรียญนะคะเพื่อนๆใบที่สองเด็กถือดาบค่ะเพื่อนๆ The World ค่ะเพื่อนๆเราต้องเขียน The World ก่อนนะคะเพื่อนๆ The World ค่ะใบที่สี่อัศวินถือถ้วยค่ะอัศวินถือถ้วยใบที่ห้าหกถ้วยค่ะเพื่อนๆ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่เดท ไพ่เดอะเดทนะคะเพื่อนๆ พลังงานณปัจจุบันของเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆกำลังจะมีโชคมีลาภนะคะเพื่อนๆกำลังจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยกำลังจะได้ลาภก้อนใหญ่ก้อนโตค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเป็นคนที่ ไม่เกรงกลัวต่อปัญหาและอุปสรรคใดๆเป็นคนที่ มุทะลุดุดัน เป็นคนดื้อรั้น เอาแต่ใจตัวเอง เป็นคนที่ชอบลุยชอบสู้ ไม่บากบั่นแม้ปัญหาและอุปสรรคใดๆไม่เกรงกลัวต่อ ปัญหาที่เข้ามานะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆ เพื่อนๆ เพื่อนๆกำลังจะมีความสุขความอุดมสมบูรณ์เพื่อนๆกำลังจะได้เดินทางค่ะ เพื่อนๆกำลังจะได้รับข่าวดีนะคะจะมีคนนำข่าวดีมา จากทางไกล มาให้กับเพื่อนๆค่ะ และเพื่อนๆก็จะได้ รับมิตรภาพ ที่ดี มิตรภาพที่ เข้าใจซึ่งกันและกันค่ะเพื่อนๆและจะมีคนนำข้อเสนอมาให้กับเพื่อนๆค่ะ และเพื่อนๆจะได้ พบกับ เพื่อนเก่า หรือแฟนเก่าหรือเพื่อนๆกำลังจะได้ไปในสถานที่เก่าๆ หรือ คู่หูต่างวัย คบไว้นะคะเพื่อนๆ คบไว้แล้วจะดีต่อไปในวันข้างหน้าค่ะเพื่อนๆ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่เดทไพ่เดทคือการจบ เพื่อเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ผ่านมา เพื่อนๆอาจจะเจอ ปัญหาอุปสรรคสูญเสีย อะไรต่อมีอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้จบแล้วค่ะเพื่อนๆและเพื่อนๆ กำลังจะได้เริ่มต้นใหม่ อะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆจบไปแล้วนะคะกับพลังงานของเพื่อนๆพลังงาน ตรงกับเพื่อนๆคนไหนบ้างคะ หรือไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆฟังได้ค่ะงั้นเรามาล้างไพ่ชุดนี้กันเลยนะคะเพื่อนๆเรามาดู10ใบ ว่าท่านเจ้าที่ ท่านอยากสื่ออะไรกับเพื่อนๆค่ะ ท่านเจ้าที่ที่บ้านเพื่อนๆค่ะท่านอยากสื่ออะไรกับเพื่อนๆนะคะเรามาล้างไพ่ชุดนี้กันนะคะ ตั้งจิตเป็นสมาธินะคะเพื่อนๆตั้งจิตเป็นสมาธิ แล้วมาเลือกไพ่ไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆไพ่ใบที่หนึ่ง เพื่อนมีเงินเก็บนะคะเพื่อนๆงานเริ่มลงตัวมีเงินเก็บ ไพ่7เหรียญค่ะ ที่สอง 5ถ้วย เพื่อนๆไม่ยึดติดกับอดีตแล้วจบแล้ว ใบที่สามไพ่ The Empress ความเป็นแม่ ว้าว ไพ่กระโดดนะคะเพื่อนๆ กระโดดเยอะเลย ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะใบที่สี่ The Temperance นะคะ ใบที่ห้า The Temperance นะคะ ไพ่สี่เหรียญค่ะเพื่อนๆ ไพ่ The Emperor ค่ะ โอ้ The Emperor กับ Empress เลยนะคะเพื่อนๆ ไพ่ King อัศวินถือถ้วยค่ะเพื่อนๆโอ้ ได้ใบเดียวกันกับพลังงานตัวตนของเพื่อนๆเลยนะคะ ไพ่ The Hermit ค่ะ ไพ่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สว่างผู้นำแสงสว่าง ไพ่สองเหรียญค่ะ เพื่อนๆไพ่ใต้สำรับนะคะเพื่อนๆหกดาบค่ะ ท่านเจ้าที่ที่บ้านของเพื่อนๆนะคะ ท่านเป็นทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย ท่านมีความเป็นแม่เป็นพ่อ ท่านเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาบารมี หรือท่านอาจจะเป็น บรรพบุรุษของเพื่อนๆก็ได้นะคะ มาดูใบแรกนะคะ ท่านอยากสื่อว่า ชีวิตไอ้สิ่งที่เพื่อนๆได้สร้างได้ทำมาได้ลงทุนลงแรงเอาไว้ มันกำลังจะผลิดอกออกผล เพื่อนๆกำลังจะได้ เก็บผลผลิต นะคะ สิ่งที่เพื่อนๆพยายามทำมาตลอด แม้ว่ามันจะยากลำบากและพยายามเพื่อนๆ มันผลิดอกออกผลแล้วค่ะเพื่อนๆ สิ่งที่เพื่อนๆพยายามทำมา นานแสนนาน มันจะไม่สูญเปล่าค่ะเพื่อนๆ มันกำลังจะได้รับผลผลิต เนี่ย เพื่อนๆ เป็นคนที่ไม่ยึดติดกับอดีตแล้วนะคะ แม้ว่าที่ผ่านมาเพื่อนๆ จะเคยผิดหวังเสียใจ มันได้จบแล้ว เพื่อนๆ ไม่ยึดติดไม่คิดกับอดีตแล้ว เพื่อนๆ เป็นคนที่อยู่กับปัจจุบันแล้วนะคะ ทุกวันนี้ เพื่อนๆ จะมีความสุข ความอุดมสมบูรณ์ คนที่มีอำนาจวาสนาบารมี มีความเป็นแม่สูง เป็นคนที่ใจบุญสุนทาน บุญสุนทาน ชอบช่วยเหลือ ชอบช่วยเหลือคนอื่น โดยที่ไม่หวังผลตอบแทน ชอบสวดมนต์ นั่งทำสมาธิก็ได้ ทำสมาธิ ชอบช่วยเหลือแม้กระทั่งดวงจิตดวงวิญญาณและสิ่งที่มองไม่เห็นค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ เป็นคนที่หาเงินเก่ง หาเงินเก่ง มีเงินใช้ไม่ขาดมือ เป็นคนขยัน เป็นคนซื่อสัตย์ อดทน ใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเอง พึ่งพาตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆ นะคะ และเพื่อนกำลังจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ชีวิตเพื่อนๆ กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะคะเพื่อนๆ และเพื่อนๆ ก็เป็นคนที่รักตัวเอง เป็นคนที่รู้จักมัธยัสถ์อดออม รู้จักใช้เงิน เพื่อนๆ จะมีเงินเก็บ เห็นไหมคะ นั่งกอดเหรียญเหยียบทั้งกอดทั้งเหยียบไว้เลย และเพื่อนๆ ก็จะมีความสุข ความอุดมสมบูรณ์ และเพื่อนๆ จะมีการเดินทาง หรืออีกนัยหนึ่งเพื่อนๆ อาจจะมีคนคอย support เป็นคนที่มีอำนาจวาสนาบารมี เป็นคนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเอง เจ้าของกิจการ เป็นคนที่มีหน้ามีตา เป็นคนที่ผู้คนนับหน้าถือตา หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ เพื่อนๆ จะได้รับข่าวดีทางไกลค่ะ หรือจะมีคนมานำข้อเสนอให้กับเพื่อนๆ จะมีมิตรแท้ เพื่อนๆเป็นคนที่มีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลคอยปกปักรักษา คอย support หรือตัวเพื่อนๆเองอาจจะได้เป็นถึงระดับครูบาอาจารย์ เป็นผู้ที่นำทางให้กับคนอื่นนำแสงสว่าง ให้กับผู้อื่นก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะเนี่ย ถือตะเกียงจุดเทียน จุดไฟ แสงสว่างให้กับคนอื่นก็ได้ค่ะ โดยที่เพื่อนๆไม่หวังผลตอบแทนเพื่อนๆเป็นชอบสันโดษ ไม่ยึดติดกับเงินทองหรือสิ่งของ อะไรมากมาย เป็นคนที่พอเพียงและช่วงนี้เพื่อนๆอาจจะมีการหมุนเงิน เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะคะ ถึงแม้ว่าการเงินของเพื่อนๆจะเข้าซ้ายจ่ายขวามันก็จะผ่านไปได้ค่ะ หรือช่วงนี้เพื่อนๆอาจจะปรับ balance ชีวิตของเพื่อนๆให้มันสมดุลก็ได้ค่ะเพื่อนๆไพ่ใต้สำรับของเราเป็นไพ่หกดาบ เพื่อนๆได้ move on ออกจากสถานการณ์ที่มันไม่ดี สถานการณ์ที่มันไม่ตอบโจทย์ไม่โอเค สถานการณ์ที่มันทำให้เพื่อนๆต้องผิดหวังเสียใจ สถานการณ์ที่เพื่อนๆไม่ชอบ เพื่อนๆได้เดินทาง move on ออกจากปัญหานั้นไปแล้วนะคะ อะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะก่อนจากกันวันนี้เราขอให้เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมช่องพยากรณ์919ของเราในวันนี้ จงประสบแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์บริบูรณ์ ร่ำรวยเงินทองทุกๆคนนะคะเพื่อนๆ พบกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบายจ้า